ถือว่ากินเยอะสุดแล้วครับ แต่ว่ามันฝนก็ไม่ยอมหยุดนะ ก็เลยต้องเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ครับ นี่ก็เป็นกับข้าวตอนเช้าครับ ครับก่อนอื่นก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว ยูทูบ ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา เลาะหายิงหนูครับ แต่ แต่วันนี้ยังตอนนี้มันยังไม่มืดก็เลย มาดูน้ำนาก่อนเพราะว่าวันนี้ฝนตกแรงครับ นี่น้ำนี่ไหลแรงมากเลยนะครับเนี่ย รอรอให้มันมืดตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดนะครับ ถ้าว่าฝนหยุดนี่จะพาทุกคนไป ยิงหนูครับเพราะว่าผมวางสับปะรดไว้แล้วครับวันนี้ วางไว้ตั้งสามสามวันก่อนแล้ว อันนี้จะไปหาเลาะยิงหนูกันครับอ้าวเดี๋ยวคอยลุ้นกันไปครับ ว่าฝนมันจะหยุดไหม อ่าถ้าฝนหยุดก็คงจะได้ยิงนะ คอยลุ้นกันไปครับ อ่า มาครับทุกคน กินข้าวเย็นครับ อันนี้จะเป็นต้มมาม่าเนาะ วันนี้ กินอาหารญี่ปุ่นสักหน่อย <laughs> ยังหาอะไรกินไม่ได้ครับ อืมฝนก็ตกทั้งตกมาตั้งแต่ บ่ายสองโมงยังยังไม่หยุดเลยครับ วันนี้ก็มากัน สองคนเหมือนเดิมครับสามคน มากับช่องทีละเจ็ดนะครับ ก็คุยกันไว้ว่าจะมา นอนชมบรรยากาศดูสักหน่อย วันนี้ฝนลินลินครับ ยังเข้าป่าใหญ่ไม่ได้ ช่วงนี้ก็นอนตามกระท่อมไปก่อนหาอยู่หากินแบบบ้านเรา ถ้าว่าฝนหยุดก็จะไปเลาะ พาทุกคนไปเลาะยิงหนูอีกครับ อืม สุดยอดครับ
อ่ะเดี๋ยวผมมีเส้นให้
ตอนนี้บรรยากาศก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ฝนก็ยังไม่หยุดครับ ก็นั่งคุยกันไปครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนเพราะว่าต้องรอให้มันมืดก่อนนะครับ เพราะว่าจะออกไปหาเลาะยิง หนูเล่นสักหน่อยก็ไปไม่ได้แล้วฝนจะหยุดหรือเปล่าเนาะ รอลุ้นกันไปครับทุกคนครับ อ้าว ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วครับทุกคน ไปครับ ไปหาเลาะ ยิงหนูกัน ไปดูเหยื่อสับปะรดที่วางไว้ตั้งแต่สามวันก่อนเนาะไปลุ้นกันว่ามันจะพอมีอะไรกินไหม ในบรรยากาศฝนตกอย่างนี้ครับ ไปครับ อืม นี่ โอ้ร่องน้ำนะครับ อันนี้ก็มาถึงไร่ข้าวของเราแล้วครับ โอ้น้ำนี่ขุ่นมากครับทุกคน เปียกหมดเลยครับ เราจะต้องเดิน ผ่านไร่ข้าวนี่ขึ้นไปนะครับ <laughs> เปียกแล้วไปลุ้นกันว่า ถ้าฝนตกอย่างนี้มันจะออกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับ ติดตามไปครับ มาถึงแล้วครับทุกคนครับ นี่นะครับ โอ้ วันนี้ก็ถือว่ากินเยอะนะครับ โอ้กินออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวนั่งรอครับเดี๋ยว มีรอยกินอยู่ครับกินใหม่ๆแล้วครับนะ นี่นะครับ มีตัวแน่ครับ แต่ว่า เดี๋ยวรอก่อนครับน่านั่งรออยู่ตรงนี้นะ เราจะได้ยิงสักตัวสองตัวครับ อืม ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ได้รอมาชั่วโมงกว่าแล้วก็ยัง ไม่มีวี่แววว่าหนูจะออกนะครับเพราะว่าฝนมันไม่หยุด ไปครับไปหาเลาะยิงที่อื่น เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ วันหน้าให้ฝนหยุดก่อนครับเดี๋ยวจะมายิงใหม่ จุดนี้นะครับ วันนี้ ดูแล้วถ้าฝนไม่หยุดอย่างนี้หนูคงไม่ออกแน่ครับ ไปครับ หาเลาะที่ใหม่อีกครับเลาะไปเรื่อยๆเนาะวันนี้ ถือว่ากินเยอะสุดแล้วครับ แต่ว่ามันฝนก็ไม่ยอมหยุดนะ ก็เลยต้องเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ครับรอให้ฝนหยุดก่อนนะ วันหน้าให้ฝนหยุดแล้วค่อยมาใหม่ครับตรงนี้ ไม่โดนเลยครับ สองนัดไม่โดนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับทุกคน เสียงหล่นมาทางนี้ครับ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า โอ้นี่นะครับโดนครับทุกคนครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับมันมาแล้วครับวันนี้ เข้า ตรงกลางหน้าอกพอดีเลยครับ มันมาครับ อ้าว นี่นะครับได้ประมาณ ยี่สิบกว่าตัว นี่ก็เป็นกับข้าวตอนเช้าครับ อ้าว ทุกคนครับ ตอนนี้ฝนก็ จะเริ่มตกมาอีกแล้วครับ กับข้าวของเราก็หา ยิงหนูก็ยิง หลายทีอยู่แต่มันไม่โดนครับได้ตัวเดียวครับ ได้หนูหนึ่งตัวเนาะ กับนักร้องครับ กับข้าวตอนเช้าของเรา พรุ่งนี้ นี่นะครับ ได้หนูหนึ่งตัว กับนักร้องใต้ดินนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกับข้าวของเราครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วครับทุกคนครับ อ่า ก็เป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วย กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ อ่า อ่าครับ ฝนก็เริ่มตกมาแล้วเดี๋ยวขอตัวพักผ่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เออ